สามรถสุดแรงในเกม speeddrifter คันที่หนึ่ง Nether King Harness อ่านถูกปะวะ ถ้าถามว่าทำไมถึงติดอยู่อันดับที่หนึ่งอะเหรอ ทุกคนก็ดูกราฟของรถนี้สิกระจอกมาก คันที่สอง แฮปตัน หลายๆคนอาจจะคิดว่ารถคันนี้กระจอกแต่ไม่เลย นี่คือกราฟของมัน มันช่างโหดยิ่งนัก คันที่สามคันสุดท้าย Newbie Rice ทุกคนอาจจะคิดว่าผมเริ่มมั่วแล้วแต่ไม่ มันคือความจริง นี่คือกราฟของรถ Newbie Rice ทุกคนดูสิ ผมไม่ได้พูดเล่น มันจริง แล้วนี่ก็คือรถทั้งหมดที่แรงมากๆ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะทุกคน ผมไปแล้ว บาย